ก็วันนี้สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการ Leaking โฟร์ นะครับผม ก็ อยู่กันอยู่กับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็คือคุณเจียนะครับเขาจะมาทดลองโดยการใช้ไฟแช็ก เผาไอ้ตรงกลางที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับตรงเนี้ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย อ่าเขาก็จะมาจุดไฟแช็กแล้วก็ใช้สีกระป๋องนะครับ
เอ้ยไม่ต้องตัดแล้ว ไม่ต้องตัดแล้วจุดเลย
อ่า เขาเขาก็มาแล้วครับตอนนี้ครับเขาก็จุดเรียบร้อย
ซูมดิ
ตอนนี้
เออตรงนั้นพอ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 แล้วพอแล้ว
จุดไปแล้วนะครับ
เอาเลยเอาเลย
จังหวะนี้นะครับ
เฮ้ยเอาไปแจ็คออก
ไฟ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 นานๆแล้วเอาจุดให้นานๆดิเออเออ นานๆเลย จ้า
โอ้มันเปลืองสี
เย็ดเค
สีหมดแล้วอ่ะ เอามาเอามาเอามา
เอาอีก
พอแล้วพอแล้วเจีย
โอ้
ตัด
อ่า
เออจบแล้วนะครับเออ
นี่ก็จบก็ทดลองกันนี้คุณมาเล่นอะไรให้คุณดูนะ อ่า ก
กูต้องทำอย่างนี้เว้ย
็ ฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วย
โอ้ก็หมุนรอบ
ก็จะได้ไม่พลาดใหม่จากคลิปของเรานะครับ
subscribe subscribe
ตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่ม
เออ แค่นี้แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งจบ
อะไรนะอะไรนะ
อ่าเรามีของใหม่กันนั้น อู้